ถึงแล้ว นี่รถมันนะครับ เบิ่งรถ รถหลายคันนะ ย่างไปเรื่อยๆ ฮ่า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  ขอเสียงหน่อย <laughs> จัดมา โอ้ คือว่ะ ขวนน่ะ
สัตว์ เดี๋ยวตบแม่งเลย
โอ้ เข้าท่า เข้าท่า ปลาเหลือ คักหลายเนาะ เอา เอา ถ่ายคลิปเล่นซื่อๆ ละ บ่มีหยังเฮ็ดเนาะ เออ ธรรมชาติ นี่มาฟังนักดนตรีจากแดนศรีวิไล พุ้น กำลังย่างเอากีตาร์อยู่ อุ้ย เกือบนั่งบ่กู เกือบนั่งบ่ มื้อนี้ก็สิมาฟัง พามาฟังนักดนตรี กว่าสิมาได้เด้ บุกป่าบุกดงมาได้เนี่ย ขี้คร้านไปเตะตะกร้อแล้วถ่ายคลิปจังซี่ดีกว่าวะ มันยังบ่เมื่อย
บ่ได้ออกกำลังกายเลย
เออ กลับไป
พอ 30 กันเลย
อายุติ
อายุ
เอาเลย จัดไปหนึ่ง เล่นตั้งแต่ 6 โมงฮอด 3 ทุ่มไหม ร้านน่ะ
โอ้ บ่มีค่าจ้างก็บ่กล้าเล่นเด้อ
เดี๋ยวเอามาม่า
มาแจกครับ
โฆษณานะครับ มาม่าไวๆ กินแล้วดี กินแล้วไว ต้องหมูสับ ต้มยำ จัดไปสักหนึ่งผลงานเพลง ฝากผลงานได้ไหมเนาะ โอ้ เสียงรถก่อน มาย้ำนี่นะ ว่ะ
มาร่วมกันร้องบรรเลง มาร่วมกันร้องบรรเลง ร้องบรรเลง
เดี๋ยว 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 เอาไหม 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 เอาขวดก่อน มีขวด โฆษณาดอกเหล้าขาวอะ มันบ่ดีต่อสุขภาพ แม่นบ่ เบียร์ดีกว่า
อิหยัง
จัดไป เนาะ โป๊กโป๊กกันแม่นละ
บ่มีคอร์ดปะ
ขาดบ่ได้นะกลอง จัดไปหนึ่งผลงานเพลง มาตรงมาต่อนี่ ไอ้ว่าเปลี่ยนดีกว่าวะ โอม โอมมานั่งหม่องนี้ดีกว่าวะ มันคือวะหม่องเนี่ย
บ่ได้ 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 บ่ได้
นี่ดิ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งดู
เหลือเท่าไหร่แล้วนั่น
บรรยากาศมาให้เด็กโอมน้องยังพุ่นดู
เฮ็ดเทิร์นพอแล้ว
ไปไป
มา มา เจ้ามาเล่น
โอ้ จัดตักเพลงก่อนไหมเนาะ
เจ้าของตัว
จัดตักเพลงเนี้ยไป
เดี๋ยวปั่นสล็อตกันเว้ย หาเงินก่อน
คือด้วยเนี่ย
หาเงินก่อน จะมาถ่ายคลิปอื่นบ่ถ่ายคลิป
โอ้ ถ่ายจนเขาเบื่อขี้หน้าแล้ว เด็กน้อยสองคนนี้สุมหัวยังไง
หนูนรก เป็นยังไง
ลมบ่มีวะ
ฮะ โอ้ บ่มีดอกลม โอ้ย ขาดตัวหนักตัวเดียวพี่เก่ง
ยังบ่ได้เล่นเลย ยุงมาแล้วสุ คือยังบ่อยากให้เล่นนี่แม่ยุง
5 บาท
ฮะ โอ้ย กูมาสองรอบแล้ว
ไปหนองบัวลำภูอะ
ไปหยัง หากิ๊กนี่
โอ้ย ไปซ่อมรถเด้ บัวเห็นสัตว์เด้
ฮะ
บัวเห็นสัตว์เด้
มันมาแล้วเด้บัว
ไปแล้ว
มันไปไส
มันไปหาหยังก็
หาตอง
มันไปหาอุปกรณ์
งานมึงสีโลนลงมานี่
โอ้ย กูว่าจิย่างไปเล่นอยู่
ไอ้สัตว์ เดี๋ยวตบแม่งเลย
ตกซ้อย ตกจ้อย
ตอนแรกกำลังคิดยากอยู่ คันมันตกอยู่นี่จะเข้าป่าใช่ปะ
เข้าป่าได้อยู่ มันไปหาเงินซื้อเหล้าขาวอยู่ เสียบ่ เดี๋ยว ไปหับเดี๋ยว